กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้า วีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พามาเลาะทุ่งเลาะทาทุกคนเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวานทุกคนเลย วีก็มาพ้อเห็ดผักขมจ้าทุกคน เพียงามคักว่าจ้าทุกคนอ่อนๆรวยสวยอยู่ทุกคน พี่ มากับกีฬาคือเก่าจ้า กีฬาเขาเมีย มากับกีฬาทุกคนผักขมยังมางามคักแน่ที่ พี่ พี่จ้า ลวกกินกับขนมเส้นสาวข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเพี่ยมามาเบิ่งพี่พี่น้องพี่อุ้ยขออภัยจ้าย่างตกหลุม พี่พี่น้องดงมันเลยจ้า ดงผักขมพี่พี่น้องเพี่ย พี่จ้ากำลังเกิดเต็มเลยทุกคน เพี่ยดงผักขมฝรั่งทุกน้องพี่น้อง เพี่ย พี่จ้างามคักว่าจ้าทุกคน เก็บจ้าเก็บเห็นก็เก็บทุกคนเลยมันหลาย สะอวนจ้า จ้าทุกคน เห็นบ่ มากับกีฬาจ้าพี่พี่น้องอย่ามีจอดจักรยานไว้หันจ้า บรรยากาศป่าบรรยากาศทุ่งนา คน Germany จ้าทุกคน หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะอู้สะอ่อนค่ะเป็นดงเลยจ้าทุกคนเพี่ย เป็นดงผักขมเลยเพี่ย ดงผักขมผุนกำลังเกิดจ้าพุ่น โอ้ยสะอ่อนคักแน่วันนี้ ปวดโพเนาะทุกคนเนาะ เอาเดี๋ยวมาหน่อยไปยืนเพราะว่าตรงนั้นมามาเร็วมาเก็บผักช่วยกันนี่ เร็วจะได้ได้กะลี่เร็ว มาเก็บผักช่วยกัน มาเก็บผักช่วยกันก่อนจะได้เล็กกะลี่ก่อน แรดกาแฟเจียนนะ มาหน่อยมันกินหญ้าทุกคน ยันออกไปถนนสันดอก แค่นี้ก็เหลือเหรียญนะทุกคนกำใหญ่เติบเลยเนาะ เสียผักอยู่สวนก็หลายจะปนผักนั่นผักนี่ไป เพราะว่าผักมันฟรีเนาะทุกคนเนาะ เพียลงผักขมจ้ะ อ๋อกำลังเกิดฝนตกเมื่อนั้นอยู่นะ ในมันค้าอยู่นี่มันเกิดขึ้น จ้ะทุกคน เอายอดอ่อนๆดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายวิดีโอสั้นให้พี่น้องเบิ่งไปบ่ล่ะ ต้นอ่อนสิจ้ะ ต้นอ่อนต้นแก่ก็ได้กินได้จ้ะทุกคน น้องๆผักขมเลยนะพี่น้องนี่ จ้ะ เต็มเลยอ่ะพี่น้องแม่นหมดจ้ะนี่ ฝุ่นกำลังเกิด แซ่บจ้ะทุกคนผักขม ไปได้กินแล้วก็จะติดใจทุกคน มันกินไปทั่วทีบด้วยจ้ามันมี กินได้ พูนพี่น้องเบิ่ง พี่จะแพนกล้องไปจ้าพุ่นแม่นเบิดเขียวลุ่มสุ่มไปพุ่นจ้า ตรงผักขมฝรั่งทุกคน อืม เสียงอย่างจิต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 นี่ทุกคน เสียงนก หญ้างามเนาะมึงเนี่ยเขียวค่ะพี่น้อง หญ้าหรือเขาว่าจักจันนี่เขาอ่อน เพิ่นเกี่ยวไปแล้วมันก็สิเป็นเม็ดลงมาประมาณนั้นน่ะจ้ะ อืม ลักษณะต้นลักษณะหากมันทุกคน เวียต้นหน่อยมันจ้ะ ต้นใหญ่ๆก็บ่ขี้ลายนะทุกคนเห็นบ่ งาม อืม เยอะแยะเลยจ้ะพี่ทุกคนกำลังเกิดเต็มเลยจ้ะ ฝนมันเล็งมังหันนะ แต่ปานนั้นก็เฮ็ดบ่ออกอยู่ทุกคน มันแห้งคักเนาะ งามมากเลยพ่ออีพ่อเมียข่อย เป็นดงเลยจ้ะดงผักขมฝรั่งทุกคน พี่ถ่ายบรรยากาศแม่นหมดเลยเนี่ยพี่น้อง แม่นหมดจ้ะ วีคงจะพอแล้วทุกคน พี่พี่น้องมึง กำบักใหญ่แล้วไม่กินเอาไปถิ่มไปซื้อนะคะมันหลายโพดก็ได้ ลวกกิน อ่อนๆอยู่ โอ้ยขาลอยพี่น้องเอ้ย พี่ดาไปยืนในตรงนั้นฮะ ไม่ใช่หึ หืม